เอาพี่น้องผม ตอกก็เอามา บ่แม่นบ่เอามา บั้งกะโพกก็เอามา นี่ตอกไว้สั่นพี่น้อง อุปกรณ์บ่าวมี เป็นฟาร์มหนูของเฮา บ่าวมีสิให้เบิ่งแต่คอกที่สำคัญสำคัญเด้อครับเด้อ บ่าวมีสิให้เบิ่งแต่คอกที่สำคัญสำคัญพี่น้อง ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมีอัปเดตฟาร์มหนูพุกของบ่าวมี เหลืออยู่เจ้าเดียวในอำเภอแล้วเด้อครับเด้อ อำเภอนี้มีบ่าวมีเจ้าเดียวที่อนุรักษ์ไว้อยู่ กินเปลือง ต้นทุนสูงในการเลี้ยง บ่าวมีบอกเลย แล้วก็ต้องเข้ามา ขี้ร้ายก็ต้องมื้อเคิ่งหรือ 2 มื้อ อย่าให้เกินนี้ คันซั้นหนูบ่มีน้ำกิน ตัวน้อยอาจจะตายได้ การเอาใจใส่เลี้ยงดูนี่สุดยอดพี่น้อง บ่าวมีบอกเลย แต่มันเลี้ยงไปเลี้ยงมา มันเลี้ยงด้วยความใจฮักนะพี่น้อง ก็ต้องว่ากันไป เอา มาอัปเดตเบิ่ง บ่าวมีมีหนูธรรมชาติเลือดร้อย หนูธรรมชาติที่ห่างมาได้เลย เป็นตัวแม่สองตัว เอามาถิ่มไว้ในโบก เอามาถิ่มไว้ในโบก ไปเบิ่งว่ามันออกลูกแบบใด หรือว่ามันออกหรือบ่ออก ผสมกับหนูฟาร์มเลือดร้อย มันสิเป็นแนวใด แล้วหนูมันกัดกันบ่ แล้วซุมใหญ่แล้วเป็นจั่งใด แล้วสภาพบ่อก่อนเฮาเข้ามาปัดกวาดดูแล ก่อนมาให้น้ำให้อาหารนี่ สภาพมันเป็นแนวใด ผู้ใดสิเลี้ยงหนูนี่คิดให้ดี บ่าวมีบ่ได้สกัดกั้นเด้ว่าย้านมาเลี้ยงแข่ง แต่ว่าบ่าวมีอยากให้คิดให้ดีว่าคุณต้องพร้อมเทิงกายเทิงใจ แล้วก็ต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่บ่าวมีก็ติดหนี้ติดสินแล้วได้เลี้ยงหนูนี่ บอกตรงๆเลย ไปแบ่งบ่าวดีมา บ่าวดีของเพิ่นโละแล้ว เดี๋ยวนี้ เทิงช่างลุงเทิงบ่าวดีเพิ่นโละแล้ว เอามาเบิ่งกันคอกแรกพี่น้อง อยากให้เบิ่งคอกสำคัญเลย คือคอกนี้ เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเด้อครับเด้อ เห็นบ่ หมุนอุ้ยปุ้ย ก่อนให้อาหารเห็นบ่ นี่คือก่อนให้อาหาร โถอาหารสิหมุน โถน้ำมันสิดึงออกมา เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนี่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย เป็นหนูฟาร์มเลือดร้อยเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นลูกเคิ่งนี่ อันนี้เป็นหนูลูกเคิ่งรุ่นแรก อันนี้เป็นตัวแม่เลือดร้อย นี่ นี่ดูเห็นว่าเป็นตัวแม่เลือดร้อย เลือดร้อยหมายถึงบ่าวมีดักได้ อันนั้นเป็นหนูคอกที่สอง ห่างกันบ่ถึงเดือน ห่างกันบ่ถึงเดือนครับนี่ ลูกมันนี่ นี่ได้สองคอกแล้วถือว่าหมาน อันนี้เป็นหนูแม่ธรรมชาติที่บ่าวมีดักได้ ที่บ่าวมีดักได้แล้วเอามาเลี้ยงใส่ตัวผู้ ได้ลูกสองคอกพี่น้อง ได้ลูกสองคอก สภาพก็เละเทะแนวนี้ละ บ่ต้องห่วง มาเบิ่งหนูพร้อมขายกับสิเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป อ้าว มีความรู้อยู่เด้พี่น้อง นี่ อาหารเป็นจั่งใดลูก มีแต่ตัวใหญ่ๆ เฟียโลเบิดพี่น้องนี่ ลางตัวก็ได้กิโล ลางตัวก็เฟียโลนี่ อันนี้พร้อมขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ้าว ก็สนใจก็ทักมาได้ บ่ได้ว่ากัน บ่าวคันบ่ นี่ เนี่ย อย่ามาโดดใส่เด้ อันนี้น้ำเบิด น้ำเบิด อาหารเบิด เดี๋ยวถ้าเบิ่งเบื้องหลัง อันนี้เป็นหนูที่บ่าวมีหวง หนุ่มมอดก็อยากเอาไปฆ่ากินอยู่ดอก แต่ว่าบ่าวมีว่าเหลืออยู่ห้าตัว เป็นหยังจังเหลือห้าตัว ไปเบิ่งปกติลูกตัวนี้นี่มีหกตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีแยก ฝนมาเด้พี่น้อง บ่าวมีแยกเพื่อเอาไปผสมพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งบ่อนี่เฮาบาด เอ้า ออกลูกอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย <laughs> เฮ้ย หนูอีหยังวะ บ่าวมีโคตรงง มันคือออกลูกดูแท้พี่น้อง เฮ้ย ออกใหม่ๆเลยนี่ นี่ ฮอกก็ออก บ่าวมีสิรบกวนมันบ่นี่ ฮอกก็ออกใหม่ๆเลยพี่น้อง ใหม่ๆแบบใหม่กิ๊กเลยพี่น้อง โคตรดีใจอ่ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่ นี่ ฮอกก็ออกลูกเด้พี่น้อง นี่ ฮอกก็ออก แดงจึ่งขึ่งอยู่นี่พี่น้อง โคตรดีใจเลย บาดนี้มีสามรุ่นแล้ว นี่รุ่นหนึ่งนี่ รุ่นหนึ่งอยากออกลูกแค่ๆ รุ่นสองนี่ นี่รุ่นสองนี่ ตัวใหญ่ๆนี่คือรุ่นสอง รุ่นแรกนั่นสองสามตัวนั่น เป็นหนูแคระพี่น้อง บ่ใหญ่ดอก นี่รุ่นสอง เห็นบ่ โตมันสิแตกต่างกันอยู่นะ อันนี้พ่อพันธุ์ขยันเซิง อุ้ย แดงจึ่งขึ่ง ฮอกก็ออกพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวพี่น้อง ผมห้าตัว ห้าตัวพี่น้อง โอ้ย เละเทะคือเก่า เอา เดี๋ยวบ่าวมีสิปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ เป็นจังใดล่ะ นี่ล่ะชีวิตบ่าวมีมันบ่ได้สุขสบายคือจังคิดเด้ครับพี่น้อง บ่าวมีบอกเลย เมื่อย เข้าหาหนูนี่ คันแฮงหนูออกใหม่ เฮาต้องเข้าคู่มื้อนะพี่น้อง ต้องเข้าคู่มื้อนะครับ คันซั่นหนูตาย นี่มาเบิ่งคอกบักไอ้นี่บาดนี่ ไอ้นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ไอ้บ่แม่นธรรมชาติ เบิ่งออกอยู่ พี่น้องว่าสองตัวนี้ต่างกันจังใด ตัวนี้หนูฟาร์มเลือดร้อย หนูฟาร์มเลือดร้อยเด้อครับนี่เด้อ อันนี้พ่อพันธุ์ อันนี้พ่อพันธุ์โลกว่า เลือดร้อย หนูฟาร์มล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ที่บ่าวมีอยากให้เบิ่งคือตัวนี้บาดนี้ นี่เห็นบ่ คันหนูธรรมชาติมันบ่สนใจเด้ ยามนี้นี่ นี่ มันลึงแล้วมันสิยุ่งสิ ขนเขิน ขนเขินกะสีดำ สังเกตบ่พี่น้อง อันนี้มันได้มาคู่กันกับตัวนั้น ตัวนี้บ่ออกลูกให้บ่าวมีเลย ตัวนี้บ่ออกลูกให้บ่าวมีเลยพี่น้อง นี่ ตัวนี้บ่ออกลูกให้บ่าวมีเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจละสำหรับตัวนี้บ่าวมีสิโละเด้อครับเด้อนี่ ถึงผู้ใดอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อมาเอานี่ บ่าวมีขาย 500 ตัวเดียวนี่ ขั้นต่ำกิโลครึ่ง ขั้นต่ำกิโลครึ่งตัวเดียว อ่ะ บ่าวมีก็ต้องโละตัวนี้นำคือกันนี่ บ่ได้ลูกพี่น้อง เพราะว่าเป็นหนูธรรมชาติเลือดร้อย แต่ว่าบ่ออกลูกเลย ตัวแม่ เอา ก่อนฝนสิตกพี่น้องผม ไหนๆ ได้คุยกันแล้วก็คุยกันได้สาระความรู้กันไป อันนี้ที่อยู่หกตัวที่บ่าวมีเอามานี่ คือตัวนี้ นี่ หนูแม่เด้อครับเนี่ย นี่ ที่เอาออกมาจากบ่อหกตัว เอามาผสมพันธุ์กับตัวนี้ บ่าวมีบ่ฮู้ว่ามันสิไปได้ดีส่ำใด คันบ่ออกลูกก็คือต้องกำจัดนะพี่น้อง ต้องจำหน่ายออกเนาะครับเนาะ นี่พ่อพันธุ์มารุ่นใหม่ นี่ดุ เอา ก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะพี่น้อง คือคันตามหลักคันสิขายก็ย้อนขายได้อยู่ แต่บ่าวมีเกิดความสงสารความเลยตน บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ สร้างแต่ความเดือดร้อนให้บ่าวมี โอ้ย เบิ่งเด้อ เอา บ่อสุดท้ายพี่น้อง เป็นบ่อที่แม่ดื้อที่สุด เป็นแม่หนูที่ดื้อที่สุดคือบ่อนี่ เบิ่ง โอ้ ได้คอกเดียว นี่ขี้ดื้อพี่น้อง นี่ ขี้ดื้อแฮง ถ้าเบิ่งยามบ่าวมีเจียนี่สิมากัดตะมือบ่าวมี ถ้าบ่มีถุงมือนี่เรียบร้อย ขาดเบิดมือบ่าวมีนี่ เป็นหนูที่ขี้ดื้อ พ่อพันธุ์เฮาก็ได้มาก็ธรรมดาอยู่ดอก ได้ลูกรุ่นเดียว ได้ลูกรุ่นเดียว นี่ครับลูกรุ่นนี้ บ่าวมีเลี้ยงรวมเลย ต่อไปก็ต้องให้อาหารสองโถ มันสิบ่พอกิน มันสิบ่พอกินกัน เอ้า บ่าวมีขออนุญาตทำความสะอาด แล้วก็บ่ออกลูกอีก บ่าวมีคาดหวังว่าสิได้อีกคอกหนึ่งล่ะครับนี่ เอ้า บ่าวมีขออนุญาตทำความสะอาด เรามาเบิ่งว่า พอบ่าวมีทำความสะอาด ให้น้ำให้อาหารแล้ว มันสิดูดีบ่ มันสิเป็นจั่งใด แตกต่างจากสภาพที่มันเลอะเทอะนี่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งกันตอนจบงานพี่น้อง โอ้ อ่ะ พี่น้องผม เริ่มหลัวมาแล้ว ฟ้าสลัวสลัวสิแจ้งแล้ว อ่ะ เบิ่งบาดนี่ ใช้เวลาไปโดนเติบ น้ำสะอาดสะอ้านดี สะอาดสะอ้านดีนะครับนะ น้ำเฮา อาหารเต็มโปะ พุ้นลูก ถมลูกไว้พุ้นพี่น้อง ถมลูกไว้พุ้น หวังว่าสิอยู่ดีสำบาย บ่าวมีฮักบ่อนี่หยังที่ตัวแม่ที่ได้มาน่ะ เฮาเอามาเลี้ยงเองน่ะนะ เรามาผสมเบิ่ง แล้วมันได้ผล ถึงตัวมันสิบ่ใหญ่ลูกมัน แต่ว่าก็โอเคล่ะพี่น้อง ได้สองหุ่นแล้ว ส่วนนี้บ่มีประโยชน์อีหยังเลยนี่ ขี้ดื้อห้าตัวนี่ เหลือตัวแม่ตัวหนึ่งเด้อครับ อยู่นี่เด้อ ตัวผู้สี่ เพราะฉะนั้นแล้วคันผู้ใดสิมาเอาฟ้าวมาเอาพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สุดยอดแน่นอน บ่าวมีการันตีนิสัยดี เอาเบิ่งอาหาร น้ำเต็มเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้าน อาหารเป็นจังไดอาหาร อาหารดีเต็ม อ่ะ ไป อีด บ่อนี่เป็นบ่อที่บ่าวมีงงแล้วก็สงสัยมาก ถมลูกไว้ ถมลูกไว้พี่น้อง อ่ะ นี่ออกมาสามรุ่นแล้วบาดนี้ เป็นคอกที่บริหารยากที่สุด สกปรกที่สุด เพราะว่ามักเล่นน้ำ เอาน้ำดี น้ำดี อาหารดี นี่ขี้ใส่อาหารล่ะ เอาไป บริหารยากคอกนี่ คอกนี้เด้ คอกนี้ บริหารบ่ยาก บริหารบ่ยาก กินอย่างเดียว ตัวแม่สอง นั่น ตัวผู้อยู่กลาง ตัวทางหน้ากูจูอยู่นี่ หนูธรรมชาติเลือดร้อยห่างมากับมือ แต่บ่ยอมออกลูกพี่น้อง เห็นบ่ ต่างกันบ่ ยืนคู่กันตัวแม่คือกัน ต่างกันบ่ เอาไป น้ำดี อาหารดี มันต้องดูแลปานนี้เด้พี่น้อง น้ำก็เป็นน้ำสาธรรมชาตินี่ นี่ตักมาไว้ อันนี้เด้ บ๊วยเอามานี่ ถมอาหารแล้วพี่น้อง ถมอาหารแล้ว นี่นิสัยบ่ดี ตัวผู้ตัวแม่นิสัยบ่ดี สิกินจังเคีย นี่ นี่ บ่าวมีเอาอาหารออกมาใหม่ๆ นี่ นี่เห็นบ่ เห็นอาหารบ่ นี่ นี่ มันถมเคีย อ่ะ น้ำดี บางครั้งมันก็เหนื่อยหน่ายพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ใส่ได้บาด บ่อสุดท้ายเฮาเป็นจังไดบ่อนี่ ขี้ดื้อใหญ่ เอา น้ำดี อาหารดี ให้สองโถเลยบาดนี่ กินแบบบ่ต้องญาติกันแล้ว อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มีชีวิตก็เลี้ยงไปนี่แหละพี่น้องผม เอา ขอบคุณครับ เหลือเจ้าเดียวแล้ว คันบ่เลี้ยงบ่อนุรักษ์ไว้ คนถามหามาถาม ถามซื้อหลายอยู่ แต่ว่ามัน เขาบ่อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เขาอยากได้ไปขายขั่วกิน บ่าวมีก็เลยคิดว่าเอาไปขยายพันธุ์ให้แหน่จักหน่อยน่ะนะ คันเอาไปขั่วกิน บ่าวมีเลี้ยงบ่ทันดอกพี่น้อง เอา สุดท้ายลืม สิ่งที่ใส่เกียก็คือนี่พี่น้อง เป็นหัวอาหารหมูนี่ เอามาคราวเดียวนี่ เอามาคราวเดียวเลย เคิ่งสอบแล้ว นี่ครับ เป็นอาหารหมู เดี๋ยวนี้ใส่เบอร์ 3 แล้วพี่น้อง แต่กี้บ่าวมีใส่เบอร์ 2 เดี๋ยวนี้เป็นเบอร์ 3 ฮ้อมสิเบิดสอบอีกละ เหลือเชื่ออีหลี หนูกินนี่แบบเร็วมากๆ ข้าวก็เอาให้อยู่ มันหังบ่ค่อยกินข้าว ครับ พี่น้องผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ